ช่อ พรรณิการ์เร่งโอนเงินเราช่วยกัน สามพัน บาท เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆ สำหรับการไลฟ์สดแล้วมีคนดูกว่า หกแสน คน สำหรับการแจกเงินของคณะก้าวไกล เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากแฟนเพจคณะก้าวหน้า ได้จัดกิจกรรมไลฟ์สดคอนเสิร์ต Mayday Mayday เราช่วยกัน โดยศิลปินผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด เพื่อระดมทุน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาจากการสำรวจพบว่ากิจกรรมดังกล่าวได้รับกระแสตอบรับที่ดีในโลกออนไลน์ มีผู้ร่วมสมทบทุนจำนวนมากผ่านบัญชี นางสาวพรรณิกาวานิช ซึ่งรายได้จากการขอรับบริจาคระหว่างคอนเสิร์ตนั้น จะถูกส่งต่อเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโควิด ที่เข้ามาคอมเมนต์ขอความช่วยเหลือตามกติกาในเวลากิจกรรม จะได้รับเงินรายละ สามพัน บาทสำหรับเงื่อนไขและกติการรับเงิน สามพัน บาท จากกิจกรรม Mayday Mayday เราช่วยกัน มีดังนี้ ชื่อนามสกุลจะนำไปใช้ทำอะไร ให้สิทธิ์คนทำตามกติกาและมาก่อนเท่านั้น เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการบริจาคโดยประชาชนด้วยกันเอง หากอยากให้มีคนได้รับจำนวนมาก ต้องช่วยกันบริจาคให้มากที่สุด อย่างไรก็ตาม ช่อ พรรณิการ์วานิช กล่าวในช่วงท้ายของไลฟ์สดว่า แม้กิจกรรมไลฟ์สดคอนเสิร์ตจะจบลง แต่เรายังรับบริจาคต่อไปเรื่อยๆ ยังไม่ปิดบัญชี เพื่อส่งเงินบริจาคให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือได้กี่รายนั้นขึ้นอยู่กับยอดเงินบริจาค เบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า สี่ ล้านบาท แม้ตัวเงินจะดูมาก แต่ก็ช่วยคนได้เพียงหลักพันคนนิดๆ ขณะที่คนขอความช่วยเหลือจำนวนหลักพัน หลักหมื่น ซึ่งกลุ่มคนที่ตกหล่นจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐ จากมาตรการประกันสังคม ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ